ทำงานด้านตรวจสอบภายในมาตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายตรวจสอบภายใน ของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งค่ะ งานตรวจสอบภายในที่อาจารย์ทำอยู่ทำกันเป็นทีมค่ะ ประกอบด้วยผู้จัดการส่วนตรวจสอบภายใน1คน และเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในอีก2คน โดยอาจารย์จะเป็นผู้วางแผนงานตรวจสอบภายในทั้งปี และเป็นที่ปรึกษาให้แก่เจ้าหน้าที่ในทีมตรวจสอบ พร้อมทั้งเป็นผู้สอบทานงานตรวจสอบภายในที่ระดับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในปฏิบัติงานมา ในการตรวจสอบภายในของทีมนี้ เนื่องจากเป็นธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นจะมีโครงการที่พัฒนาอยู่ในแต่ละแห่ง โดยส่วนใหญ่จะเข้าตรวจสอบตามไซต์โครงการที่พัฒนาอยู่ด้วยค่ะ งานตรวจสอบภายในวางแผนเป็นรายปีนะคะ โดยในแต่ละปีจะมีเรื่องหรือระบบให้เข้าตรวจสอบค่อนข้างเยอะ แต่จะเลือกระบบหรือเรื่องที่มีความสำคัญ มีความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาดหรือการทุจริต เพื่อนำมาพัฒนาระบบการควบคุมภายในให้อยู่ในลักษณะเชิงป้องกัน วางแผนการตรวจสอบภายในบนพื้นฐานความเสี่ยง ซึ่งส่วนใหญ่ในแต่ละปีก็จะมีหลายแผนกหลายฝ่ายถูกตรวจสอบ โดยเฉพาะฝ่ายงานหลักของบริษัทได้แก่ ฝ่ายงานก่อสร้าง ฝ่ายการตลาดและการขายค่ะ ถือว่ากรณีที่เจอมายังไม่ได้เรียกว่าเป็นการทุจริตและไม่ได้รุนแรงมากค่ะ เจอในกรณีที่มีการแรปปิ้งเงินที่รับชำระจากลูกค้า โดยเจ้าหน้าที่ขายของบริษัทได้รับเงินจากลูกค้าแล้ว ออกใบเสร็จให้ลูกค้าแล้ว แต่ไม่ยอมนำเงินสดที่ได้รับพร้อมสำเนาใบเสร็จรับเงินส่งให้ฝ่ายบัญชีสำนักงานใหญ่ทันทีในวันทำการรุ่งขึ้นเพื่อบันทึกบัญชี แต่สุดท้ายบริษัทก็ได้รับเงินสดดังกล่าวกลับเข้าบริษัทแล้ว โดยฝ่ายบัญชีเป็นผู้ติดตามเงิน นั่นคือเป็นเทคนิคของเจ้าหน้าที่ขายที่ส่อให้สงสัยว่าเป็นการทุจริตได้ แต่กรณีทางเจ้าหน้าที่ขายได้ถูกสอบสวนและชี้แจงว่า ตนต้องออกบูธเพื่อทำยอดขายอยู่ตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง ไม่มีเวลานำเงินฝากเข้าธนาคารในบัญชีของบริษัทเลย ซึ่งอาจเป็นเพียงข้ออ้างของเจ้าหน้าที่ขายก็ได้ ดังนั้นทีมตรวจสอบภายในและฝ่ายบัญชี จึงประชุมร่วมกันเพื่อจะแก้ไขและป้องกันเรื่องดังกล่าว สุดท้ายได้พัฒนาระบบการออกใบเสร็จรับเงินในระบบอัตโนมัติ ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ขายปริ้นเอาท์ใบเสร็จรับเงินให้แก่ลูกค้าเมื่อไหร่ ข้อมูลดังกล่าวจะถูกส่งมายังฝ่ายบัญชีทันที เพื่อให้ทราบว่าได้รับเงินสดจากลูกค้ารายไหน เวลาไหน เพื่อคอยควบคุมเจ้าหน้าที่ขายได้อย่างใกล้ชิด การเป็นผู้ตรวจสอบภายในจริงๆ แล้วไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยนะคะ อยู่ที่ความมุ่งมั่น อดทน และเปิดรับของแต่ละคน งานตรวจสอบภายในจะต้องอาศัยประสบการณ์ค่อนข้างมากเลยทีเดียว อีกประการหนึ่ง เมื่อเข้ามาในเส้นทางผู้ตรวจสอบภายในแล้ว ควรจะใช้ความพยายามทำทุกทางเพื่อให้ได้ License CIA เพื่อคุณวุฒิให้แก่ตนเอง อย่างน้อยหนูจะต้องฝึกฝนงานตรวจสอบภายในเป็นเวลา 2-3 ปี ถึงจะสามารถพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองได้ และอีกประการหนึ่ง เมื่อได้สั่งสมประสบการณ์ให้แก่ตนเองแล้ว ตนเองก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้แก่ผู้อื่นได้อีกด้วย เพราะการเป็นผู้ตรวจสอบภายในต้องเป็นทั้งผู้ให้ความเชื่อมั่น และเป็นผู้ให้คำปรึกษา จึงจะเป็นผู้ตรวจสอบภายในที่สมบูรณ์แบบ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ ผู้ตรวจสอบภายในต้องเก่งทั้งบู๊และบุ๋น คือเก่งงานด้านเทคนิควิชาชีพ เก่งด้านคน ทั้งสองอย่างถูกนำมาใช้รวมกันให้ได้ รับรองหนูจะสามารถอยู่ในวงการวิชาชีพตรวจสอบภายในได้อีกยาวนานเลยค่ะ